Nee.
Baby
Baby.
อร่อยจริงเหรอมันหนักเด้
เออ เออหัก
ทั้งกิ่งดีกว่า
เออ
แต่ตอน
นี่ได้มาหมดเลยดูเอมิลี่ยาย
ไป
ลูกสาว ลูกสาวอึดแนวเล่น หาอะไรลูก หาจิ้งจกเขาเรียกตัวจิ้งจกลูก ฝรั่งไม่เคยเห็นจิ้งจกเหรอฮะ
Ik heb gisteren zoveel daarจิ้งจกgezien.
จิ้งจก เห็นจิ้งจกตรงนี้
Ik heb het.
นี่จับอะไรเออ
Dat is wel leuk.
อ่ะ มาแม่เอาออกให้โอ้ยมันสิบอลแล้ว
Nee.
เอามือมานี่
Pak Fien.
ฟินมาดูนี่เราฟินมาดูนี่
Kijk wat ik op mijn handen heb. Kijk. Niet schrikken, oké?
เอา ปะ
Nee, echt. Waar gaan we dit plekje geven?
เอาไว้ตรงหญ้า เช้านี้ตื่นมานะคะ เกิบลูกชายฉันเสียที่นี่ เออ มีคนอยู่เต็มเนี่ย คนอยู่ตั้งเยอะเนี่ย เนี่ย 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 รองเท้าลูกฉันเสียหาย โอ้โหย มันไปไหนก็ไม่รู้ เช้านี้ตื่นมารองเท้าหายค่ะทุกคน โอ้ย ทำไงล่ะทีนี้ลูกชายไม่กล้าออกจากห้องดู
Ik kan zeggen, Fien, waar heb ik jou
น้องฟิน
anders...
ไม่ออกจากห้องเลยเหรอ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตื่นมาเราจะไป เดี๋ยวออกสักพักเราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กัน พาตาพายายไปด้วยนะคะทุกคน
Pak mijn slippers. Pak, ik ga mijn andere slippers aandoen.
อ่ะ ดูรองเท้าใส่ข้างเดียว <laughs>
Hij is wel goed
พี่ฟินใส่รองเท้าพี่เอมิลี่ก็ได้นะลูก
Ja, want dat is jouw maat, hè. Dat is jouw maat. Kijk.
เออ อ่ะ
Deze.
เออ ใส่รองเท้าเอาพี่เอ็มเสียสละรองเท้าให้น้องใส่
Deze. Deze. Dit te doen.
โทโท
Hè? Hè? Het werkt niet, wacht, het is niet in de krul. Ja.
เอา
Hè? Het werkt niet.
Ja.
อ๋อ
Die is kapot. Ik heb die op de grond per ongeluk gegooid.
แล้วใครไปเด็ดมาทำไมลูกมันยังไม่สุก นี่
Mag ik zien?
มันโดนผมเดี๋ยวแม่จะพาไปล้างข้าวกันนะคะเช้านี้ที่
มากิน
อะไรอ่ะบ้านไม้ชายน้ำ นี่ หลังใหญ่มากที่โคราชนะคะ เอาเลือกเอานะอันไหนแซ่บๆสั่งเลย คิดไว้คิดไว้จำไว้ คิดไว้
Mama, ik wil toch een spelletje.
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จจัดให้ทุกคน มันคือบอกจังสันล่ะเฮ้อ มันแปลว่าอีหยัง มันคือบอก
Nee!
โอ้ตกขึ้นเนาะตกขึ้นเนาะโอ้มาที่ไงล่ะมันจะตก
Ja!
โอ้
โอ้ยเย็นดีจังเลย
เย็นไหมเย็นไหม
Ja!
มาเล่นน้ำผุด ตรงนี้น้ำใสมากเลยค่ะ มา พอ ลิ้นน้ำนี่บุ๋มไปได้ทั้งอย่าบุ๋มไปเด้อทั้งไอ้ทั้งป้าทั้งหลานน่ะ ไหนหันตูดมาดูสิหันตูดมาดูสิว้ายก้นเปียก ก้นเปียกไป มาแพนไป
ไหนไหนอ้า
ไปขึ้นไปลูกไป
แต่มันเป็นพันธุ์อะไร ก็ทุเรียน เหรอ โอ้มันไม่เหมือนทางทุเรียนจันทร์เนาะ
โอ้ ยายอร่อยไหม
แซ่บ
อุ้ยต้นเงาะต้นเงาะ
พวก
ฮะ
เดี๋ยวให้ซิมตัวนี้ฮะ
บัวมันมีหนอนบ่เอียง
บอ
โอ้ดี
แซ่บเนาะ อร่อยไหมลูก
กินสดๆจากสวนเลย เงาะ ลองชิม นี่แม่
ยายบ่เห็นอยู่ เดี๋ยวยายจะให้ร้านนะ
มาเก็บเงาะเอาแกะยายแกะให้กินให้ร้านกิน โอ้ยายเล็บกับบะมี่เอาอึ๊บ นี่ยายแกะให้อีก
ขนาดอ่อนนี่ โอ้ยนี่มันอ่อนปวดหลาย
มันอ่อนมันอ่อนมันอ่อน อันนี้กินได้บ่
นี่มันเงา นี่มันเงาเห็นมัน
มันไอ้ลูกแดงๆอ่ะมันอยู่ข้างบนไอ้ เนี่ย
ลูกแดงมันอยู่ข้าง
ข้างล่างมันมีแต่เขียวๆส่วนของคุณยายค่ะยายทวดไหนชิลิ ชิลี
Zo klein eigenlijk.
ฮะ ดูดกมาก
En wel veel.
นะคุณยายคุณย่าย่าทวดพามาดู
Oh, cactus.
สวนชมสวนนะคะ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนของเรา นี่ <laughs> เราจะไปเก็บเงาะกันใช่ไหม
นี่ไงพุ่มเนี่ยเห็นไหมเตี้ยๆนี่มันเหลือต้นเดียว
ตรงไหน ตรงนั้นนะกลางป่าใช่ไหมตรงนู้นเป็นต้นเงาะเขาบอกเราต้องเดินบุกไปตรงนู้นนะ ไป เดี๋ยวเราไปเก็บเงาะกัน ป้าแพนป้าแพน เป็นไง เปิดประสบการณ์ เกือบฉันมึงเกือบฉันรู้ไม่ได้ตั้งท่าที่มากจังสี่เลย ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาดูเงาะตรงนี้ แต่คุณยายบอกว่าให้ไปเก็บเงาะอยู่กลางป่าอีเลย เพราะว่าเงาะที่เห็นตรงนั้นเขาจองกันหมดแล้วนะคะเวลาเขามาซื้อกันเขาก็จะมาซื้อตามสวนพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเหมาหมดเหลือต้นที่มันอยู่ในกลางไร่กลางนาเนี่ยมีอยู่ต้นเดียว โอ้โหต้นดกมาก โอ้โห เก็บเลยเก็บเลยลูก พวงนี้ใหญ่มาก
อุ้ย
นี่นอนด้วยตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอามาทั้งกิ่ง
โอ้เป็นพวงเลย
เอามาทั้งกิ่งดีกว่า
เออ
นี่ว้า
ฮะ
ว เยอะมาก อ่ะน้องปิน
อ่ะน้องฟินไปใส่ตะกร้าค่ะลูก
เยอะ เกือบสมกสมอ้าวแพนรองเท้า มันมีปัญหาเบิ่งดูเกือบฉันพุ่น
จ้า
แล้วมันก็มีต้นเดียวอยู่กลางนาด้วยนะ เนี่ย บุกก่อนแล้วนี่สงสัยต้องได้ล้างเท้าก่อนได้นี่ก่อนขึ้นรถนี่พี่แพน เดี๋ยวมันจะโดนสกปรกรถ โอ้พี่แพนต้องหักเป็นกิ่งออกมาเลยอย่างเงี้ย
อร่อยจริงเหรอมันหนักเด้
หักแบบกิ่งอย่างนี้เลยนี่ ไม่เป็นไรหักกิ่งเลยอย่างเงี้ย โอ้ อ่ะ เป็นกิ่ง
มันสุกหรือยังเขียวๆอ่ะ
สุก
นี่ไง ได้ละ เอาพี่เก็บ
ถือไปตรงนู้นไปหาป้าแพน
อ่ะปิ้น
โอ้ย
ต้นไหนเราน้ำเอาไปเดี๋ยวจะไปเก็บเอาสตอเดี๋ยวนับผักเอา
นี่ได้มาหมดเลยดูเอมิลี่ยาย
ไปอัน
โอ้หัว หัวยายหัว
เอา
เอาพี่แพนรับ
หักเอาไม่ดีกว่าติ
โอ้ระวังระวังมือ
มันกินได้เหรอคะนี่ มันไม่อ่อนเหรอ
เดี๋ยวเราเสร็จนี่เราก็ไปเลยลูกได้ นี่แหละได้ หักเลยหักเลยพี่แพน
เออ
อ่า อ่ะอุ้ย มันหนักเหรอลูก มามามา
Ja, dat is echt zwaar met twee.
อ่ะ
Hier.
ให้แม่ช่วยถือ
Baby.
ไปเอาไปห่อใส่กัน
Mama, ik heb 100 baby's in mijn handen.
อ้า ว สนุกไหม สนุก
ใจเย็นๆ ติดขี้ดินติดเอาจุ่มโลด
จุ่มมันโหลดจุ่มมันโหลด
หิว
เดี๋ยวน้องฟินอย่าพึ่งให้ป้าแพนล้างแล้วก่อนที่พักกันแล้ว
ไหนเราถึง
ดูสิ ว้าว โรงแรมอะไรนะ อีสานอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเราไปเข้าห้องพักกันนะคะไหนเอมิลี่
Nu gaan we daar.
ฮะ เป็นยังไงวันนี้สนุกไหมคะ ฮะ เดี๋ยวป้าแพนมารับ เขาหนีไปไหนก็ไม่รู้
Mama, die kippen. Kijk, mama. Kijk, hè, mama. Kijk, de kip staat daar, hè. Mama, kijk, hè. De kip staat daar.
เออ
Ik stap naar vier, nee, die volgt hier, nee.
เออ
Die volgt naar mij. En die volgt nu naar mij, denk ik.
มันหิว มันหิว ไก่ลูกไก่หิว
Ah. Mama, wat eten die?
มามาเร็วๆ โอ้ยเขามารับเราแล้ว เอาเดินไปเดินไปเดินไปแล้ว
Oh, water.
โอ้บรรยากาศดีมากร่มรื่น นี่นะคะ ที่เรามาดูให้ดู โอ้โห เดินไปนะ ไหนไหน เอาเร็วๆเดินไปลูกๆไปเร็วๆลูกที่ไหน เฮ้ยมาเป็น ห้องไหนกันเอ่ยห้องไหน ถึงแล้วเราไปดูห้องกันนะคะ โอ้ ที่ห้อง
Mama,
เดี๋ยวดู ไม่ต้องไม่ต้อง
Mama, waar is het zwembad?
เดี๋ยว ในห้องน้ำโอ้โห
Ja, waar is dan het zwembad, mama?
บรรยากาศดีมาก
Chippy!
ชิปอันนี้กินขนมนะ ดูข้างนอก สดชื่น
Chippy, mama.
มา ไหนเข้าไปหายาย
Kijk, Emily.
ไหน ยายเป็นยังไง นอนฝันเอาหวยนะวันนี้ วันนี้พามาเที่ยว
มันจะลืม
มันจะลืมจดเดี๋ยวเอากระดาษมาให้จด
โดดหลายหลาย โดดเยอะ โอ้
ยายนั่งดูชิวๆ <laughs> ดูหลานเล่น <laughs> สอง
4 5 6 7 8 9
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เหยียบไหล่เลย
เหยียบเลย กระโดด กระโดด
เหยียบ
เหยียบขึ้นไปอีก
เอา เหยียบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออ
เอาอีก นกอีก นกอีก
นับเลขด้วย เอานับเลขด้วย จ้า